สวัสดีครับ ผมนายพงศ์พัฒน์ อุดมทอสกุล นักศึกษาระดับชั้นปริญญาตรีปีที่หนึ่ง สาขาเทคโนโลยีอาหารและโภชนาการ วิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงราย ผมก็จะมานำเสนอในโครงการเรื่องการพัฒนาผลิตภัณฑ์ขนมเรไร เสริมแป้งกลอยและแป้งถั่วดำครับ ต่อไปเรามาฟังในส่วนของเนื้อหากันครับ
ความเป็นมาและความสำคัญของโครงการ ในปัจจุบันมีผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่เพิ่มเข้ามามากมาย มีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยทำให้ขนมมีความทันสมัย มีรสชาติที่หลากหลาย มีความน่าสนใจเพิ่มมากขึ้น แต่ในทางตรงกันข้ามก็มีขนมมากมายที่ถูกลืมเลือนและหายไปในปัจจุบัน เนื่องจากในปัจจุบันขนมเหล่านี้หาทานได้ยาก ซึ่งก็คือขนมไทยโบราณที่มีมาตั้งแต่เนิ่นนาน แม้ขั้นตอนหรือกระบวนการทำนั้นไม่ยาก แต่เนื่องจากนิสัยของมนุษย์ที่มีการวิวัฒนาการคิดค้นอะไรใหม่ๆ ทำให้ขนมเหล่านี้ถูกลืม และไม่ได้นำมาทำในปัจจุบัน ดังนั้นผู้วิจัยจึงเห็นว่าสมควรที่จะนำขนมของคนไทยมาพัฒนาและต่อยอดเพื่อเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการ วัตถุประสงค์ของโครงการ หนึ่ง เพื่อศึกษาตำรับมาตรฐานในการผลิตขนมเรไร สอง เพื่อศึกษาอัตราส่วนแป้งกลอยและแป้งถั่วดำที่เหมาะสมในการผลิตขนมเรไร สาม เพื่อศึกษาความพึงพอใจของผู้บริโภคที่มีต่อผลิตภัณฑ์ขนมเรไรเสริมแป้งกลอยและแป้งถั่วดำ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง ทราบตำรับมาตรฐานที่ใช้ในการผลิตขนมเรไร สอง ทราบอัตราส่วนแป้งกลอยและแป้งถั่วดำที่เหมาะสมในการผลิตขนมเรไร สาม ผู้บริโภคมีความพึงพอใจต่อผลิตภัณฑ์ขนมเรไรเสริมแป้งกลอยและแป้งถั่วดำ ส่วนผสมที่ใช้ในการทำขนมเรไรเสริมแป้งกลอยและแป้งถั่วดำประกอบไปด้วย หนึ่ง ส่วนผสมตัวแป้งประกอบไปด้วย แป้งข้าวเจ้า แป้งเท้ายายม่อม แป้งกลอย แป้งถั่วดำ น้ำลอยดอกมะลิ และกะทิ ส่วนที่สอง หน้ากะทิประกอบไปด้วยกะทิและเกลือ โรยหน้าด้วยมะพร้าวขูดขาว งาขาว และน้ำตาลทราย ขั้นตอนการทำขนมเรไรเสริมแป้งกลอยและแป้งถั่วดำ หนึ่ง ผสมแป้งข้าวเจ้า แป้งเท้ายายม่อม แป้งกลอย และแป้งถั่วดำในอ่างผสม ใส่น้ำลอยดอกมะลิกะทิคนจนแป้งละลาย สอง กรองแป้งที่ละลายด้วยที่ร่อนแป้งเพื่อกันเศษที่มีขนาดใหญ่ และเพื่อให้มีเนื้อเนียน สาม นำส่วนที่กรองแล้วไปกวนในกระทะทองเหลือง กวนจนแป้งร่วงจากกระทะแล้วจึงนำมานวดโรยแป้งนวลเล็กน้อย สี่ เมื่อนวดเสร็จปั้นเป็นก้อนขนาดพอดี ใช้ไม้บีบแล้วใช้ส้อมตะล่อมเบามือ เป็นชิ้นขนาดพอดี แล้วนำไปนึ่งไฟอ่อนประมาณ สามถึงห้า นาที ห้า นำออกจากลังถึงจัดเสิร์ฟ โรยหน้าด้วยมะพร้าวขูดขาว ราดกะทิ โรยด้วยน้ำตาลทรายและงาขาว จากผู้บริโภคจำนวน สามร้อยหกสิบ คน ได้ทำการประเมินความพึงพอใจต่อผลิตภัณฑ์ขนมเรไรเสริมแป้งกลอยและแป้งถั่วดำ พบว่าผู้บริโภคพึงพอใจต่อผลิตภัณฑ์ขนมเรไรเสริมแป้งกลอยและแป้งถั่วดำ โดยภาพรวมอยู่ในระดับพึงพอใจมากที่สุด และพึงพอใจมาก ซึ่งเป็นไปตามสมมติฐานของโครงการ ค่าเฉลี่ยมากกว่า สามจุดห้าศูนย์ เมื่อพิจารณาเป็นรายพบว่าความชอบโดยรวมอยู่ในระดับพึงพอใจมาก โดยมีค่าเฉลี่ยคือ สี่จุดเจ็ดหนึ่ง และมีส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานคือ ศูนย์จุดสองสี่ คุณลักษณะด้านเนื้อสัมผัสอยู่ในระดับพึงพอใจมากที่สุด มีค่าเฉลี่ยคือ สี่จุดแปดห้า ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานคือ ศูนย์จุดสองเก้า คุณลักษณะด้านกลิ่นอยู่ในระดับพึงพอใจมาก โดยมีค่าเฉลี่ยคือ สี่จุดสี่สี่ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานคือ ศูนย์จุดห้าสอง คุณลักษณะด้านรสชาติอยู่ในระดับพึงพอใจมาก มีค่าเฉลี่ยคือ สี่จุดสี่เก้า ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ และคุณลักษณะด้านสีอยู่ในระดับความพึงพอใจมากที่สุด โดยมีค่าเฉลี่ย สี่จุดห้าเจ็ด ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ ศูนย์จุดสามหก
และนี่นะครับก็คือผลิตภัณฑ์ขนมเรไรที่เสริมแป้งกลอยและแป้งถั่วดำนะครับ มีปริมาณ ห้าสิบ กรัม สิบห้า บาทนะครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ